จัดจ้านมากเพื่อนๆเอ้ย ราดวาซาบิลงไป มากินซอยจุแซลมอนกับผักสดๆรอบสวนกันครับ ซอยจุแซลมอนกับผักอีเลิศสดๆมาเพื่อนๆโอ้วันนี้พิเศษจัดแซลมอนมาครึ่งตัวเลยหูยของแซ่บๆแบบนี้ ไม่ได้เรียกไอออสพอดีของมันแพงเลยไม่ต้องเรียก <laughs> หูยลากยาวๆเลย อืมของแพงต้องแอบกินคนเดียว แซ่บๆครับ อู้ ดูโอ้
โอ้เฮ็ดหยังน้อ โอ้
โอ้
คือได้ของดีกินแท้
จมูกดีแท้ขนาดบ่เอิญ
โอ้
โอ้ยยังได้กินเนาะเอาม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 า
กินว่าเอิ้นได้น้อ
แซลมอนอุ้ยจุแซลมอนจุแซลมอนอุ้ยพันเป็นงูเลยเพื่อนๆดู
เอ้ ย
อื
เดี๋ยวนะ
ม จุ่มจุ่ม โอ้โห
เอ้ย
เพื่อนๆเด้อเดี๋ยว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 มันสี่หกว่ะออด
ตัดน้ำเนี่ยตัดน้ำเนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มเอา
โอ้ย
จุ่มจุ่มโอ้โห เบิ่ง โอ้สุดยอดบ่มึงหั่นเอาเลย
อืม
อื ม อืม ผักอีเลือด ใบใหญ่ๆนี่ พันเลยเอา ห่อเลย อืม อืม
อืม ฮะเบิ่งกันนะ มันเป็นยังไงเออน้ำลายแตกน้ำลายไหลซัวๆเลย อืม
อืมโคตรฟิน
อืม ฮะเบิ่งใหม่กันนะ
อืม สุดยอดสดขนาด ซอยจุแซลมอนกับใบมะม่วงอ่อนอ้าวออดมาไหนๆก็มาแล้ว ไอ้หั่นให้เอา โอ้
โอ้ย
ยสุดยอดเลย
โอ้ ยดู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 
อันนี้
เบิ่งเนื้อเนี่ย
ผมขอท้องแล้วกัน
อื
นี่ละของแซ่บพี่น้องเอ้ย
ม เอาแบบใหญ่ๆเลยเนาะ
อืมเอาแบบใหญ่ๆเลยของฟรีไม่ต้องย่าน
พันอยู่อ่ะเนี่ย
อู้ยสุดยอดเอามา จุ่ม
อืม
เดี๋ยววาซาบิ
เอ้ย
อืมจุ่มลงไป อุ้ยน้ำจิ้มก็สุดยอดแบบ จัดจ้านมากเพื่อนๆเอ้ย ราดวาซาบิลงไปเอาไว้
เฮ้ย
บ่เป็นหยัง
อืม
วาซาบิราดลงไปเอา มันเป็นจังไดเผ็ดเผ็ดกับวาซาบิ
อื
เผ็ดเผ็ด
ม
พี่น้องเอ้ย
มายอดมะม่วงอยู่แสมา
พี่น้องเอ้ย มาใกล้ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยม่วนเลยเอา ม่วนเลย วาซาบินี่ของแท้
อืม
อือหือ
ค่อยห่อนำกันนะ
อื้อหือ
อื ม
บักนาว
อื้อฮือ
ซอยจุแซลมอนกับหยวกกล้วยอ่อนเอาอะ หยวกกล้วย
มามา
นี่สดๆเลยจากต้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวไอ้จะปอกให้ โอ้สุดยอด ของแซ่บ อืม
ต้นนี้บ่ได้ใหญ่จักเทื่อเนาะ
หมดใหญ่เดี๋ยวมันก็แตกอีกเดี๋ยวกินอีกโอ้สุดยอดแล้วนี่ละ โอ้ยธรรมชาติสร้างให้เรานะ ออดเอ้า
ออก
ยังบ่ได้หั่น
อืมเดี๋ยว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 
อุ้ยกระพกกระพกเอาถือไว้อู้วุ่นวายเนาะ
เกือบเกือบเกือบเฮียเกือบเฮีย
อื ม โอ้ยมันคือบางแท้ เอาหนาๆไปโลดนะ เอาออด
อ่า
อันนี้
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาไว้ก่อนบ่
อืมเอาไปก่อน
อายกินก่อนเนาะ
อืม
ให้ผู้ใหญ่กินก่อนว่าซ่านเขาบอก นี่ละพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกผมแน่เด้อ อุ้ย เดี๋ยวเอาออกอันนี้มันอ่อนๆอ่อนๆ
เอาออก โอ้ยเอาออกกันหยัง ใส่รถใส่รถ
พันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จิ้มก่อน
เฮ้ย
โอ้ยวุ่นวายเนาะ <laughs> จิ้มก่อนจักหน่อย
<laughs> อื ม
โอ้ยมันสุดยอดป่านนี้วะ พี่น้องเอ้ยรับชมตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกเด้อ โอ้ยไผที่รับชมตอนดึกๆกัน ขอโทษขออภัยนำ อายเด้อ
อ่ะ อืม
ว้าย
อืม
อืม
อืมมันเป็นแต่สุดยอดอะ